นะกูจะเปิดให้หมดเหมือนกันครับ อนุทินมันกล้าอะไรครับทุกวันนี้โอ้โหครับ นะหนีผู้สื่อข่าวครับ <laughs> เป็นไงนาเก้ควาย เป็นไงออนออนเป็นไงเทศไทยเสียพงไอ้ชาติ เพราะว่ามันไม่ได้ดีขึ้นเลยครับ เอาอุ๊งอิ๊งลงมันไม่ได้ดีขึ้นนะประเทศ มันแย่ลงครับ ยิ่งเปิดแผลยิ่งเปิดความล่าละอายครับ นะเน่าเฟะครับ ประเทศเราครับ ถึงว่าล่ะครับวุ้นเส้นมันบอกว่าสแกมเมอร์ใหญ่ที่สุดที่อยู่เมืองไทย จริงไหมครับ นะ ไม่ใช่เขมรนะครับ อีมาลีมันพูดนะครับ มันบอกว่านะครับสแกมเมอร์ใหญ่ที่สุดอยู่ที่เมืองไทยทำไมอุ๊งอิ๊งไม่ปราบครับ <laughs> เราเพิ่งรู้ครับ อยู่ที่ ตึกซิโนไทยครับ ตึกซิโนไทยก็ของเจ้าหนูครับ มันถึงรำวงอยู่ครับ นะแทนที่มันจะตัดน้ำตัดไฟแล้วครับ บ้านหนองแก้วบ้านหนองจานเนี่ยครับหนองยาแก้วบ้านหนองจานแทนที่มันจะตัดไฟตัดน้ำตัดเน็ตแล้วครับ ไม่ตัดครับ แถมแอบส่งนะครับ แอบเปิดด่านดีครับ บ้านเขาดินครับสระแก้ว เปิดด่านให้เขาอีก ขนนะครับ ขนทองคำขนเงินครับ ไม่ทำไม่ได้สิครับ เพราะว่ามันเป็นขี้ข้าของเซินเจิ้นครับ เป็นขี้ข้าของฮุนเซน มันจะไม่ขนได้ยังไงครับ นะ แต่ยังไงมึงไม่รอดครับ เพราะว่า ข้อมูลของนะครับ นะ ของเกาหลีเนี่ยเขาเอาคนเขากลับบ้านแล้วครับ60กว่าคนครับ นะเขากลับบ้านแล้ว นะโดยเฉพาะม็อบเขมรไปโผล่ที่นั่นครับเขาจับหมดครับ คุณจะไปชูป้ายตุยจินนะครับ นะไม่ได้ครับ นะเขาไม่ได้อ่านหมายจับเหมือนตำรวจไทยนะครับเขาบล็อกเลยนะ <laughs> เพราะว่า เขาฉลาดไงเขารู้ไงครับ ว่าประเทศเขาเป็นยังไงคุณไม่ต้องมาอ้างหรอกครับ ว่าประเทศโอ้ยนะครับทาง AI ครับ ช่าง AI บอกว่าเอารูปคนเขมรใส่เอารูปคนเกาหลีใต้ใส่ครับนะที่มันออกมาพูดทุกวันครับ AI นั่นน่ะ เขารู้ไงแต่คนไทยทำไมไม่รู้รัฐบาลหนูทำไมถึงไม่รู้อ่ะรัฐบาลไทยถึงไม่รู้ครับ บอกว่านะครับประเทศเขมรเนี่ยครับ ไม่ได้เป็นอย่างที่ใครพูดนะครับ อยู่แล้วปลอดภัยอยู่แล้วมีความสุขครับ คนเขมรยิ้ม คนเขมรใจดีครับ นะรัฐบาลก็ให้ความอบอุ่นนะครับ ดูแลดีครับ ไม่เป็นอย่างที่ข่าวออกไปครับ มึงไปโผล่ไปร้องปั๊บเขาจับเลยครับ นะเขาจับไม่เหมือนกับมาขออนุญาตเหมือนอนุสาวรีย์นะครับ ชาวต่างชาติต้องขออนุญาตครับ อ่านไหมหมายศาล เขาตะครุบเลยครับท่านผู้ชมเขาไม่ได้สนใจครับ นะเขาไม่ได้สนใจเลยนะเหมือนกับตำรวจไทยนะต้องขอญาตครับ นะต้องขอญาต แต่ตำรวจเกาหลีเขาจับเลยครับ จับเลยจับยัดคุกเลยนะครับโทษสูงสุดถึง10 ปีติดคุกครับ ไปโผล่ที่นู่นครับไปสร้างอินฟูไปสร้าง ภาพนะครับไปประท้วงบอกว่าไม่ได้เป็นจริงอย่างที่ ใครจะสื่อทั่วโลกกล่าวหานะครับแต่ปรากฏว่าเกาหลีเขาไม่ยอมเขาคนเขากลับบ้านแล้วครับ แต่นะครับมี4 สสครับ เกาหลีใต้นะครับห่างดูดิครับ ห่างเป็นหมื่นกิโลครับ <laughs> หมื่นกิโล ข้ามหัวไอ้หนูไปเลยครับ แล้วกูจะมีรัฐบาลไว้ทำหาอะไรล่ะครับประเทศไทยครับถามตัวเองครับ จะมีรัฐบาลไว้ทำหาอะไรครับทำลายความน่าเชื่อถือของชาติลงทุกวันทุกวันอย่างนี้ครับจะมีไว้ทำไมครับ นะมันหนึ่งไม่ทำอะไรเลยมันก็เหมือนกับทำลายชาติขายชาติอยู่แล้วครับ ท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับ นะเป็นพันกิโลครับห่างเป็นพันกิโลครับ นะเกาหลีโมเดลครับเห็นหรือยังตบหน้าพี่ไทยอมาตไม่ตัดนะ <laughs> เห็นภาพหรือยังครับนะโดยเฉพาะสิทธิมนุษยชนนะครับ นะไอ้พวกอาจารย์ทั้งหลายที่มาด่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับ พวกมึงครับหมาพวกมึงเลยเหรอ มันไม่ได้ดีกว่าเดิมไงครับมันหนักกว่าเดิมไง นะแล้วไปเชียร์เท่ากับมึงไปเชียร์องค์กรอิสระพวกชาตินี่ครับพวกหูหนวกตาบอดครับอ่านหนังสือไม่ออกครับ นะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนนะครับ ไอ้เก้าตัวมึงไม่รู้เหรอครับไอ้นายพลสอเสือมึงไม่รู้เหรอครับมึงเขียน มึงจะทำไมครับอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนตามมาตรา3นะครับ มาตรา3มาตรา5ครับมาตรา2ครับหมาซีแม่มึงเขียนไว้ทำไมกูถามหน่อยครับ นะ <laughs> เขียนไว้ทำพ่อมึงเหรอครับถ้ามึงไม่เขียนกูจะไม่พูดเลยครับ กูจะยอมรับนะครับปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ไปเลยครับเป็นพรรคเดียวไปเลยนะใครจะไปว่ามึงครับ นะถ้ามึงทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีถ้ามึงไม่ทำให้ประชาชนอยู่พวกมึงก็อยู่ยากมึงเอาระบอบไหนมานะครับมาครอบก็ไม่ได้ครับเพราะคนไทยนะครับมึงต้องเข้าใจนะครับเขาได้ลิ้มลองนะครับรสชาติจากประชาธิปไตยมาแล้วครับ พวกมึงพลาดเองครับ นะพวกมึงพลาดเองครับไอ้พวกอมาตย์มึงพลาดเองมึงให้มีรัฐธรรมนูญปี 40 ไงครับ แต่มึงคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์จะนำครับ เพราะว่าเขาสร้างมาเพื่อออกแบบเพื่อพรรคใหญ่สองพรรคครับท่านผู้ชม เพื่อพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคนะ แต่ตอนนั้นมีพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวครับมันคิดว่ามันจะชนะครับ ปรากฏว่าทักษิณครับพรรคใหม่พรรคน้องใหม่ครับหงายท้องครับประชาธิปัตย์หงายท้องเห็นนี่ยังครับ มันออกแบบมาเพื่อพรรคประชาธิปัตย์นะ รัฐธรรมนูญปี 40 เหมือนกับทรัมป์เหมือนกับไบเดนครับรีพับลิกันนะครับ นะเดโมแครตสองพรรคอย่างนั้นครับ แต่ปรากฏว่ามันแพ้เองไงครับ นะเตะนะครับขัดแข้งขัดขาล้มตัวเองครับ ไอ้ชวนหงายท้องนะครับนะ <laughs> ไอ้ชวนคนดีครับ นะคนดีน้องมันโกงทั้งนั้นนะครับไอ้ชวนครับพี่น้อง ไอ้กิจหลีกภัยนะครับก็โดนครับเป็นนายกอบตครับ นายกอบตจังหวัดอะไรล่ะครับตั้งโกงครับ นะไปซื้อที่ดินแพงเกินความเป็นจริงเป็นพันล้านครับท่านผู้ชม จะซื้อที่ดินสร้างท่าเรือครับ นะสร้างท่าเรือไอ้กิจหลีกภัยครับน้องไอ้ชวน ระลึกหลีกภัยก็โกงเงินธนาคารกสิกรไทย 2,000 กว่าล้านครับ <laughs> 2,000 กว่าล้านครับหนีจนหมดอายุความครับ โอ้โหครับ สร้างภาพ นะครับนะอยู่ในอำนาจต้องมันหมดอายุความครับลูกแม่ค้าขายประตูตลาด ควายทาสหมาทั้งนั้นล่ะครับ เล่นการเมืองมาตั้งแต่ 2512 กาแฟแม้แต่ แก้วเดียวไม่เคยเลี้ยงใครครับ <laughs> เห็นหรือยังครับน้องมึงโกง นะไปซื้อที่ดินจะทำนะครับ จะทำท่าเรือครับท่านผู้ชมเป็นนายกอบจ พูดง่ายๆก็คือที่ดินเนี่ยราคา นะครับ ราคาไม่ถึงล้านอย่างนี้ครับ มันบอกว่า20 ล้านนี่ครับเปรียบเทียบง่ายๆครับ นะ แพงกว่าราคาจริงครับ เหมือนกับตึกสกายนายไม่ต่างกันครับ พวกเหี้ยพวกนี้นักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยมันเก่าครับ มันคิดว่าไม่มีใครกล้าพูดนี่ครับ นะมันมีนายพลสอเสือจะมีใครกูนี่แหละครับกูจะพูดมึง นะเหมือนตึกสกายนายเห็นไหมไอมันตามอยู่แต่มันตามจริงตามหลอกไม่รู้ นะครับราคาประเมิน 2,000 ครับ 2,000 ล้าน แต่นะครับตระกูลสันติพร้อมพัฒน์มันขายเท่าไหร่ครับมันซื้อเท่าไหร่ นะเห็นหรือยังครับ สุชาติชมกลิ่นมันถึงโดดไงครับ มันโดดเพราะว่าเห็นเงินเสินจื้นมันเยอะครับเสินเจิ้นเยอะครับ นะไอ้พวกที่หนีไปกับเสินเจิ้นมึงตายยกลังครับเขาจะยึดหมด นะลามมาถึงครับใครมีหุ้นส่วนที่นั่นครับมึงโดนหมด นะครับ นะนี่แหละครับบิตคอยครับนะเห็นหรือยังเขาตรวจสอบได้หมด ว่าใครถือหุ้นนักการเมืองซื้อกอซื้อขอครับมีหมด แต่ยังไม่ถึงเวลาครับพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามช่องแดงสามวาท่านจะได้หูตาสว่างครับ นะกูจะเปิดให้หมดเหมือนกันครับอนุทินมันกล้าอะไรครับทุกวันนี้โอ้โหครับ นะหนีผู้สื่อข่าวครับ <laughs> เป็นไงนาเก้ควาย เป็นไงออนออนเป็นไง เทพไทยเสียพงไอชาติ โอ้ยอุ๊งอิ๊งตอบแล้วข่าวก็ไม่ได้เด็ก จะมาเป็นได้ยังไงเป็นไงครับ อุ๊งอิ๊งเคยเดินหนีนักข่าวไหมเคยเดินไหม เขาตอบทุกเม็ดครับ ถามมาต่อไปครับ นะแต่อนุทินเป็นไงครับ นะมันเป็นเรื่องนายกนะครับ นะจะไม่รู้เรื่องทุกอย่างครับ <laughs> มึงเนี่ยนะมึงซวยแล้วครับ มึงซวยแล้ว ตั้งแต่มึงมาขึ้นมาเป็นนายก มึงก็ซวยแล้วครับ
A dangerous group
เป็นไปได้ยังไงครับ
we're dealing with now.
ประชาชนไม่เอาทั้งประเทศเนี่ย นะ แต่มีพรรคเห็นแก่เสินเจิ้นครับ เป็นขี้ข้าเสินเจิ้นครับ นะ หัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ระดับนะครับ โลกครับ มึงเห็นแก่พวกนั้นครับ มึงคิดว่าเงินจะซื้อเสียงได้ต่อไปเหรอครับ ถ้าพี่น้องติดตามช่องแดงสามวาครับ พวกนี้ไม่ได้เกิดครับ นะ มันเอาเงินท่านมันหลอกเงินพี่น้องนะครับ นะ อย่างลูกท่านไปโดนแก๊งนี่หลอกครับ นะ ผมจะมองให้ภาพให้เห็นชัดนะ ตายายครับ นะ คนแก่ๆครับ ฟังผมจะได้รู้เรื่องครับ มันนะหลอกลูกท่านนะครับ ไปทำงานที่มันใช่ไหมทำไม่ได้เป้ามันก็นะครับทรมาน ไม่ให้กินข้าว เอาไฟฟ้าช็อตครับทำไม่ได้นะครับ ตายมันก็เอาไปทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมานะครับ ตามข่าวเห็นหรือยังนะ หลังจากนั้นนะครับ มันจะสอบสวนลูกท่านนะ บอกว่ามีนากี่ไร่ มีควายกี่ตัว